สวัสดีครับพ่อพ่อกับบ่าวญ้อเมืองสกลคนโพนนาแก้วอีกแล้วเช่นเคยครับผม เมื่อนี้ มีแขกรับเชิญครับผม เจ้าชื่อหยังก่อน
สวัสดีครับผมหนุ่มของคน
อ๋อ
คนเมืองไก่ย่าง
เมืองไก่ย่างหนุ่มพังโคน
เออ
เมื่อนี้
มาพอ
มีนี่มีนี่อยู่ในกินมีหยังแน่ครับ
เฮ็ดหยังปันกินมื้อนี่ คือหลายแท้คือสิกินหมดไหม
เอา โอ้ มีมีหลายมีไข่ต้มตำบักหุ่งแคบหมูหมักละผักแก้มนะครับผม
เอ้า โอ้นี่เนี่ยมักคักเลย
ข้าวเหนียวมันห่อนด้วยนี่
ก็มักขนาดนี้นี่
เอาบ่ต้องเบาหลาย ยาว
มีแนวแก้อยู่บ่
บ่มีครับ
บ่ แกบ้านข่อยมันต้องใส่แนวแก้ไว้ได้จังคักไหม
มันบ่เนี่ย
อืม
อืม
โอ้ลองมือกันนะวะ
มามา อย่ามาอย่ามา อย่ามา
ใส่เบิ่งดู
นั่งลงทีละ <laughs> ไปยืนขึ้นให้ยัง
อ๋อมันบ่เห็นมุมเนาะ ก็อยากซิมึง
ว่ามันไกลปานนั้นติ อืมกระแดกหอมขนาดนี้นี่ อืม
อืม มันแซ่บเหรอวะ
อืม
ผู้ได้ตำเนี่ย
ตำเองครับ
อ๋อนึกว่าเมียตำ
อืม
อืม ข้าวเที่ยงพอดีเลยว่ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกัน
นะครับผม ผักขนาด นี่มีหมักเหม็นครับเนี่ย
หืม
หมักเหม็น
อืมอหย่างวะ
สตอครับพี่น้องสตอ
มันอหย่างนี่วะคือเหอะแท้
งาดผักปัง
อืม ผักสังบ่ลองมึงเป็นไงวะ
อืมงาดผักปังพี่น้อง
อืม ขอข้าวขอข้าวเลย
อืมจับหมูก็เฮ็ดเองเลย
อืม
เบิ่งโน่
ว่าถ้ากินว่าเหนียวสิคักบ่เนี่ย
เดี๋ยวตัวแกะไว้ให้
อยากลองบ่กับอันนี้วะ
เอาเนาะ เนาะกินแบบไหนลูกมันจำ นั่นละนั่นละ
จำคือปนเนี่ย
อืมเอา อืม
อืม
หวานช่วยป่ะ
หวาน
เอาเอาไปหมดเด้อ เอาหมดเอาไปหมด
คัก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  คุยให้เบิ่ง
โอ้เอา อื
อ
มื
ม ให้พี่น้องเบิ่งเพื่อพี่น้องอยาก
ไม่พักอย่าง
พี่น้องก็เห็นว่าครับไข่ไดโนเสาร์ครับบ่ได้หามาง่ายๆเด้เนี่ย กว่าสิไปหามาได้นี่ต้องขึ้นภูขึ้นเขา ข้างในมันจะเป็นจังซี่เด้ อืม
หมดเลย นั่งลงที่ละ
อืม ไม่แม่นให้เราแซ่บเนาะ
โอ้ขอขนาด อ่านี่ฮะ
อืมไปสิมาเที่ยวบ้านเจ้าอีกแล้วเขาว่างสิ
บ้านเขาไปจะอยู่ไปละ
อืมไม่ได้อยู่เลย อุดมสมบูรณ์เล่น
สวนยำสวนยำไข่จัด ราคาหลักล้านไปเลยสวนยำ
ถ้าจะได้ต้นนี่แม่อยากเอาเมื่อนั่นนี่แม่แบ่งให้ได้สองต้นเออต้นหมาก
ต้นหมากบ่ ไม่ได้เอาไว้ไว้หมากมันกินไม่ได้หมาก
บ่ เมื่อไม่ใช่ข่อยหน้าเพิ่นมักเที่ยวเที่ยวหมาก
เกี่ยว เกี่ยวว่าหมากยักษ์มัน
มา
เอาเอามาจากพันธุ์ต่างประเทศเลย
อืม ไปเอาเฮ็ดไหนมาเนี่ย
ไปลงเรือมาใส่เรือมา
เรือซ้ำใด
เรือใหญ่เสิร์ฟไปเนาะ
บ่
สองคนไทยอ่ะ
ขายมาบ่เดี๋ยวนี้
เออ
อืม ไปว่ารวยเติบเลยนี่
คนรวยครับคนรวย
คนรวย
ไม่ต้องใส่เครื่องเลย อ๋อใกล้ๆเอ้า
อืม
ได้ไหม
อื้อหือ ข้อยสิอิ่มก่อนเด้นี่ มันแซ่บคัก
เป็นไง ครับ
เข้าท่าเข้าท่า
เฮ้ยมามามาพี่น้องมา
โอ้เยี่ยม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 อืม
มาทางไหนพี่น้องอืม
มันก็เว้าลาวน้ำลาวต้องเว้าไทย
อืม อืม
คนไทย
แซ่บบ่
บอ
แซ่บปะ
อืม
นี่นี่นี่แซ่บขนาดนี้เอากัด
นี่เจ้าเจ้าคุยเบิ่งนู่นนี่คุย
อืม
ลองลองคุยเบิ่งเออ
อืม
อืม
อืม กัดเลย
อืม
อืม
ขอท่า ไม่เลยหวานจ่วยหวานไหมหวานไหม
เป็นไงวะ
หวานหวานหวาน
อืมนั่นแหละ
อืม
ไข่ด้วยไข่ด้วยดู
กัดแห้งไรแก้วสิรุดเด้
หวานหวานหวาน
ขอท่านะ
ขอท่าขอท่า
อยู่บ้านห้องมาเด่น
อืม
ที่ที่บ้านเรียกอะไรเนี่ย
บักสียา
ฮะ
ฮะ
บ้านเขาห้องมึงงิ้วเด้
มันละ
มะระ
มันนึกว่ามึงงิ้ว
อืม
เออลองชิมมึง
กินเป็นไหมปลาร้าเนี่ย หืม
เป็น
หรอครับ
เฮ้ยเองไหนมากันไหนคือได้มาฮอดพี่นะไปใส่มาใส่เดิน
ขับรถ
ขับรถ
ขับรถมาพี่
ครับ
โอ้รถมาเสียพอดีเนาะได้กินข้าวเที่ยงนำกันเลย
รถจะ มันแบบคน
มาบ้านมาบ้านหอย
อืมคนไทยคนไทยบ่ทิ้งกันคนไทยบ่ทิ้งกัน
อืม
ไปพุ่น
ว่าจั่งใดมาหาพี่น้องกันบ่หรือจังใดคือได้มาฮอดพี่
มาหาน้อง
มาหาน้องอืม
อ่าเนาะ
กะว่าสิมาหยังล่ะ
จะมากินส้มตำ
อ๋อ
อืม
อ
เอาได้
ื ม
กินโซ่เนาะโซ่โซ่พี่น้องเนาะกินโซ่พี่น้องก่อนเนาะคุยคำยังไง
อืม
อืมจิ้มจิ้มแล้วก็โชว์หน่อย
อืม อืม
อ่า
คุยเลย
โชว์
อืม
คุยคำยังไงโซ่โซ่พี่น้องเนาะให้พี่น้องมา
โชว์พี่น้องโชว์พี่น้อง อ่าเอา
อืม
กัดเงาอือ
กัด
อ
อื
หือื
ม
ม
ตาเด็กสมบูรณ์ด้วย
บัว
ตัดผมที่ไหนมาเนี่ย
อืม
ตัดผมที่ไหนมา
อ่าช่างพาวเวอร์
ช่างทาเบอร์โอ้
มาอีกเด้อเมื่อหลังมาเที่ยวบ้านทุกข่อยเด้อ
ใช่
นี่แหละเดี๋ยวมื้อหลังเฮ็ดซอยจุ
กินไหมกินซอยจุไหม
กินเลยเด้อิ่มเลยเด้ผมสิได้กลับเออสิ
เยี่ยมแล้วบ่
เนื้อ
กลับเลยเด้
นี่นะนะจะครับซ่อม
เนื้อ
สิกลับเมื่อหาญาติพี่น้องเลยเด้
รถต่อแล้ว โอเคครับผม
ธุระทางบ้าน
จะไหนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยครับผมให้ให้กับช่องบ่าวญ้อเมืองสกลคนโพนนาแก้วนะครับผมมื้อนี้แซ่บหลายเอา
ต้อง
แบบไหน
ครับหลาย
เอาโอเค
แบบไหน
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับผมบ๊ายบาย